ทุกคนเรารู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้วอะเราต้องการเปลี่ยนงาน
วันหยุดวันนี้นะคะ ตื่นมาพร้อมกับอากาศติดลบสององศาเลยนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าไม่ละเราไม่สามารถที่จะนอนอยู่บนเตียงได้ทั้งวันแบบนี้อีกต่อไปจำเป็นที่จะต้องลากสังขารนะคะ ขยับร่างกายให้ได้หลั่งสารเอนโดรฟินกันสักหน่อยออกไปเดินข้างนอกกันนี้นะคะแอมจะพาทุกคนนั่งรถเมล์เข้าไปใน
วัน
town นะ เพื่อที่จะไปซื้อ earbud หรือว่าหูฟังไร้สายนั่นเองอ่ารถเมล์มาแล้วนะคะ เราก็ขึ้นรถเมล์กันไปเลยค่ะ นี่คือบรรยากาศของวันนี้นะคะ ท้องฟ้าอึมครึม บรรยากาศก็คือชวนเหงามากๆ แต่ก็นั่นแหละเราจะใช้ชีวิตของเราตามสภาพอากาศไม่ได้ เราต้องออกไปหาอะไรทำ บรรยากาศในรถเมล์ของเมืองที่แอมอยู่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ใหญ่สูงวัยนะคะ หรือว่าวัยเกษียณนั่นเองที่เขาสามารถใช้รถสาธารณะได้ฟรีนะคะ เพราะว่าทุกคนจะมีบัตรประจำตัวนั่นเองในการขึ้นรถเมล์ และที่แอมชอบมากๆเลยนะคะ ของการขึ้นรถเมล์ใน town นี้ก็คือ ในรถเมล์ทุกๆที่นั่งเลยนะ จะมีที่ชาร์จแบตแบบนี้ให้ค่ะ จะเป็นที่ชาร์จแบบไร้สายนะคะ หรือว่าใครจะชาร์จ ยู เอส บี ก็มีให้ ได้มาแล้ว earbud ไปสอยมาจาก ที เค Maxx นะคะ ในราคา สิบเก้าปอนด์เก้าสิบเก้า พี นั่นเอง แต่ยังไม่รู้ว่าใช้งานได้หรือเปล่านะ เอาแบบพอใช้ได้ เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะ ในคลิปนี้แอมก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองนะคะสำหรับการทำงานงานแรกในอังกฤษของเรานะคะ ซึ่งเป็นงานที่แอมไม่เคยมีประสบการณ์กับมันมาก่อนเลยนะ ส่วนตัวยอมรับเลยนะคะว่าการเริ่มต้นใหม่ในอะไรที่เราไม่เคยมีความรู้กับมันมาก่อนเลยในภาษาที่สองอ่ะ เป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะ เรารู้สึกทึ่งไปเลยสำหรับคนที่เขาย้ายไปอยู่ในประเทศที่เขาใช้ภาษาที่สาม แล้วสามารถดำรงชีวิตแล้วก็ทำงานได้ เป็นอะไรที่เก่งสุดยอดมากๆ
ทุกคนเรารู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้วอะเราต้องการเปลี่ยนงาน ก็คือว่าวันศุกร์นี้นะคะ ก็จะมีสัมภาษณ์งานจะเป็นตำแหน่ง marketing นะคะ เป็นงานที่เหมือนที่แอมเคยทำที่ไทยเนาะ แต่ทีนี้ อืมนะ แต่ทีนี้ภาษาอังกฤษของเราก็คือแบบมันไม่ไหวอ่ะ มันมัน present ตัวเองได้ไม่ไม่เลิศน่ะ ไม่เลิศเหมือนคนอังกฤษนะทำยังไงดี วันศุกร์นี้จะต้องไปสัมภาษณ์งานตำแหน่ง Marketing Officer เนาะ จะเป็นอ่า Marketing ของบริษัทอ่า Transport Local Transport ของที่นี่นะคะ อืม ก็นั่นแหละ หวังว่าหวังว่าเราจะได้นะ คือแบบงานทุกอย่างนะมันเหมือนเดิมเลย เหมือนที่เราเคยทำที่ไทยเนาะ เราก็แบบไม่จำเป็นต้องเรียนรู้งานไง เรียนรู้แค่ภาษาก็พอ แต่ทีนี้งานที่เราทำอยู่ตอนนี้ใช่ไหม คือจะบอกว่าการที่เราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะ ในภาษาที่สองอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยไง เออ เราไม่มีพื้นฐานเกี่ยวกับมันมาก่อนเลยอ่ะ แล้วเราต้องมา เรียนรู้ใหม่ทั้งหมดเลยอะแล้วแบบมันยากมากๆเลยมันกดดันทั้งเครียดทั้งกดดันสื่อสารกับใครไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็แบบมันทำให้เราท้ออะในการไปทำงานทุกวัน
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเปลี่ยนร้านนะคะ เดินไปเพื่อที่จะไปทานข้าวอีกร้านหนึ่งนะของการอยู่อังกฤษที่แอมชอบก็คือนะ
ข้อดี
เวลาที่เราไปทานข้าวนอกบ้านนะคะ การที่ไปทานร้านอาหารหรือว่าไปตามผับอ่ะ ที่นี่เขาจะไม่มีวัฒนธรรมให้ทิปนะคะ คือให้ก็ได้แต่ว่ามันจะเป็น option ให้เราเลือกไง เออ ถ้าเกิดเราพอใจเราก็ให้ทิป ถ้าเกิดเราไม่พอใจ เราก็ไม่จำเป็นต้องให้ก็ได้ ไม่ได้บังคับ
ก็นั่นแหละค่ะทุกคนตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ นั่นก็คือความลำบากใจนะในการทำงานงานแรกของแอมที่ประเทศอังกฤษเนาะ ซึ่ง มันเป็นงานที่เราไม่เคยคลุกคลีไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน เราเลยรู้สึกแบบ รู้สึกกดดันจังเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า อ่าด้วยความที่เราสื่อสารปกติเราก็คือสำหรับการสื่อสารทั่วไปเราก็พอสื่อสารได้นะ แต่ทีเนี้ยพอเป็นการสื่อสารในที่ทำงานอย่างเงี้ยหลายๆ หลายๆคำหลายๆอะไรที่เราไม่รู้จักเนาะที่เรายังไม่รู้อะ มันก็ทำให้เราเรียนรู้ได้ช้าอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่เข้าใจไม่ใช่ไม่เข้าใจคำถามไม่เข้าใจคำอธิบายอย่างเงี้ย เออก็เลยรู้สึกว่าเราช้าไปมากเลยเราช้าเราเรียนรู้ช้ามันเลย <tsk> ก็เลยรู้สึกแบบ กดดัน มีความรู้สึกว่าเอ๊ะนี่เรา นี่เราเหมาะกับงานนี้หรือเปล่า เออมันคืองานที่ใช่สำหรับเราหรือเปล่าหรือว่าเราควรที่จะมองหา อะไรที่ เรามีพื้นฐานเรามี skill กับมันอยู่แล้วแล้วทำตรงนั้นดีไหมซึ่งซึ่งตอนนี้นะคะแอมก็เริ่ม ไล่ๆที่จะสมัครไปบ้างแล้วนะคะก็มีทั้งตำแหน่งงานที่เกี่ยวข้องกับงานเดิมที่เคยทำที่ไทยแล้วก็มีทั้งงานใหม่นะคะที่เราไม่เคยมีประสบการณ์แล้วก็ไม่มี skill พื้นฐานอะไรมาก่อนเลยนะคะแต่ว่า เราก็เริ่มที่ เหมือนเป็นตำแหน่งเริ่มต้นอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกับการเป็นผู้ช่วยพยาบาลนี่แหละแอมก็เริ่มที่ตำแหน่งเริ่มต้นเนาะแต่ทีนี้ด้วยความที่การเป็นผู้ช่วยพยาบาลใช่ไหม ลักษณะงานมันจะไม่ใช่แบบ เจาะจงอ่ะเออมันจะไม่ มันคือแบบมันมันคือการทำงานแบบ มันคือการทำงาน รวมๆอ่ะมันไม่ได้เจาะจงไปในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเงี้ยค่ะแอมก็เลยเออมองหาอะไรที่ แอมก็เลยมองหางานในในใน healthcare นี่แหละใน healthcare นี่แหละแต่ว่า เป็นงานที่ค่อนข้างที่เฉพาะเจาะจงนะคะหนึ่งในนั้นที่รู้สึกอยาก อยากลองทำก็จะเป็นเป็นผู้ช่วยในห้องแลบนั่นเองเนาะเออก็สมัครไปสองตำแหน่งนะคะแต่ไม่รู้ว่า จะได้หรือเปล่านะคะแต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้ก็คือมีเรียกสัมภาษณ์มาแล้วหนึ่งที่ก็จะเป็นตำแหน่ง Marketing Officer นะคะของบริษัท
ขนส่ง ขนส่งสาธารณะที่แอมที่แอมได้บอกไปนะคะ เออ นั่นแหละค่ะ ก็ ก็หวังว่า ก็หวังว่าตัวเองจะจะได้งานนี้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่จริงๆใจลึกๆแล้วอะใจลึกๆแล้วก็ยังอยากอยู่ในสายงาน healthcare อยู่นะ จริงๆก็ไม่อยากไม่อยากออกไป ไปทำอย่างอื่นหรอก เพราะว่าคือความตั้งใจความตั้งใจแรกของเราเลยไง คือเราอยากลองทำเราอยากเปลี่ยนงานที่แบบเออทำอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อน นั่นก็คือการทำงานในสายงาน healthcare เนาะ แต่ทีเนี้ยพองานแรกของแอมมันกลายเป็นผู้ช่วยพยาบาล ซึ่งมันก็ค่อนข้างหนักนะสำหรับส่วนตัวของแอม แอมก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างหนักนะ นั่นแหละค่ะ ก็เลย มันก็เลยทำให้เราเขวไปนิดนึง <laughs> แต่ก็นั่นแหละ ยังไม่รู้เลย แต่ก็นั่นแหละค่ะ ก็หวังว่าจะได้รับอินไว้ในเร็วๆนี้นะสำหรับตำแหน่งผู้ช่วย ในห้องแลบนั่นเองเนาะ ความชอบของแอมในการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ในเรื่องของการทำงานที่อังกฤษเนาะก็คือการการทำงานที่นี่นะคะไม่ว่าไม่ว่าคุณจะจบอะไรมา ไม่ว่าคุณจะจบอะไรมาวุฒิการศึกษาอะไรก็ช่างนะคะหรือว่าเคยมีประสบการณ์มาอะไรก็ตาม แต่ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งนะคะคุณอยากเริ่มต้นในสายงานใดสายงานหนึ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อน ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถเริ่มต้นเราสามารถเลือกได้ทุกเมื่อเลยนะคะว่าเราอยากจะทำอะไรเนาะเออมันก็เป็น ข้อดีที่ผมชอบมากๆเลยนะคะ มันไม่มีการที่ว่าคุณสายไปนะ คุณอายุ สามสิบ แล้วนะ คุณมาเริ่มต้นตรงนี้ คุณช้าไปมากเลย ไม่ได้หรอกเราไม่รับคุณอะไรอย่างงี้ไม่มีค่ะ เพราะว่าเพื่อนร่วมงานของแอมนะคะ ที่เขาเพิ่งมาทำผู้ช่วยพยาบาล บางคนเขาทำอาชีพอื่นมา มาก่อนแล้วหน้านี้ใช่ไหมคะแล้วเขาก็เพิ่งมาเริ่มต้นบางคนอายุ สี่สิบ กว่าอย่างเงี้ย สี่สิบ ห้าสิบ กว่าอย่างเงี้ยก็มี เออแอมก็รู้สึกว่า เขาเปิดโอกาส มันเขาเปิดโอกาสให้สำหรับคนคนทำงานอย่างเงี้ยค่ะ อย่างตัวแอมเองนะคะ จากประสบการณ์ที่ไปสัมภาษณ์งานมาทั้งสายทั้งที่เป็นสายงานเดิมนะคะ แล้วก็เป็น งานที่แอมเริ่มต้นใหม่ของที่นี่เนาะ ไม่มีที่ไหนเลยนะคะ ไม่มีที่ไหนเลยที่เขาถามแอมว่าแอมจบอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออจริงๆไม่มีเลยก็เพียงแค่ถามถึงว่าประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมามีอะไรบ้าง แล้วเราสามารถ ที่จะมอบอะไรให้กับองค์กรของเขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่เคยเจอคำถามที่บอกว่าคุณจบ คุณเรียนอะไรมา คุณจบอะไรมา ไม่มีเลย เพียงแต่ว่าเขาจะถามดูว่าจากประสบการณ์ของเรานะคะ เรามี skill อะไรที่เราจะสามารถ transfer เพื่อมาทำในงานตำแหน่งใหม่ที่เรากำลังสมัครนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราพยายามดึง skill ของเราออกมาเพื่อให้มัน match กับ สายงานใหม่ที่เราต้องการที่จะสมัครเนี้ยใช่ไหมคะ คือถ้าเกิดเขามองว่าเราสามารถทำงานได้ก็คือเราสามารถทำงานได้ค่ะ ก็ไม่มีปัญหาเนาะ อันนี้พูดถึงงานทั่วๆไปนะคะ เขาจะไม่ไม่เน้นเรื่องเอ่อพวกวุฒิการศึกษาพวก qualification อะไรเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะเฉพาะเจาะจง อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะ อืม อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แอมรู้สึกชอบมากๆเลยนะคะ มันทำให้เราแบบมีความรู้สึกว่า เออ ตอนที่แอมมาใหม่ๆ คือเรา มันเรามีไฟมากเลย เรารู้สึกว่าเราเลือกที่จะเป็นอะไรก็ได้ที่นี่ แต่ว่าต้องแลกกับการที่เริ่มต้นนะคะ ก็คือ start from the bottom นะคะ start from the bottom and work your way up เขาพูดอย่างนี้เลยนะ start from the bottom and work your way up ยิ่งถ้าเป็นงานของโรงพยาบาลก็คือ you can learn while you earn เลย คือแบบอืมเขาพร้อมที่จะสอนงานให้ เขาพร้อมที่จะส่งเสริมให้เราได้เรียนได้ได้ qualify ในสิ่งต่างๆที่เราต้องการเนี้ยค่ะ ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ คือเขาส่งเสริมเนาะ ส่งเสริมให้คนมีความรู้อย่างเงี้ยค่ะ ส่งเสริมให้คนมีวิชาชีพเงี้ย อืม ก็เป็นข้อดีที่แอมชื่นชม ชื่นชมแล้วก็ชอบมากๆเลย นี่แหละค่ะก็เป็นความท้อแท้ของแอมเองนะคะ ในการทำงานงานแรกที่ประเทศอังกฤษนะคะ ก็ยังไงก็เอาใจช่วยด้วยนะคะว่าสัปดาห์นี้แอมจะสัมภาษณ์ผ่านหรือเปล่าในตำแหน่งงานใหม่นะคะ หรือว่าจะได้รับอินไว้สำหรับตำแหน่งตำแหน่งอื่นในโรงพยาบาลหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวยังไงแอมจะกลับมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามนะคะ หรือว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เพิ่งมาย้ายมาที่อังกฤษเหมือนแอมนะคะ มาด้วยวีซ่าติดตามเหมือนแอมเนาะ ก็ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดถ้าเกิดแอมช่วยได้แอมก็จะให้คำแนะนำตามประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมานะคะ เรื่องการสมัครสัมภาษณ์งานอะไรประมาณนี้เนาะ เออ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวมาดูกันว่าแอมจะกลับมาอัปเดตเรื่องอะไรให้ทุกคนฟังอีกนะคะ